มาอัปเดตโตเกียวพลาซ่าครับวันศุกร์กัน โตเกียวพลาซ่าหยุดทุกวันที่วันจันทร์นะฮะเปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา สินค้ามา อัปเดตกันทุกๆสัปดาห์มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ที่นี่ มีการรับฝากกระเป๋านะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดู rare item กันครับว่ามีอะไร ใหม่ๆที่เข้ามาบ้างครับ car seat เฟอร์นิเจอร์ วันนี้มีอะไรมาใหม่ ไปชมกันครับ มุม baby baby <laughs> มุมเด็กๆนะฮะ ที่มีเด็กเล็กที่จะเดินทางไปใน รถด้วยเป็น car seat น่ารักน่ารักราคา เริ่มกันที่ตรงนี้มีตั้งแต่500 บาทขึ้นไปนะฮะ มาเลือกมาชมได้ สินค้าทุกชิ้นมีป้ายบอกนะครับราคา คาร์ซีทสำหรับจักรยาน น่ารักมาก250 บาทเป็นพลาสติกนะครับ มุมคุณหนูครับ เครื่องเล่นของเล่นของคุณหนูเด็กๆ มาเลือกมาชมกันได้ทุกสินค้ามีป้ายติด อันนี้เป็นเบาะสำหรับวัดขนาดของ น้องนะครับ แคมปิ้ง โต๊ะเรียน ทั้งชั้นเลยนะ <laughs> โต๊ะเรียนเครื่องออกกำลังกายของน้องๆ ไปโซนเฟอร์นิเจอร์กันครับ นี่น่าสนมากครับปรับ เป็น พิงขาได้พนักพิง สามารถวางขาได้ โต๊ะรับประทานอาหารนะครับราคาอยู่ที่ 10,000 ถ้วนชุดนี้ มี2ชุดสวยๆนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 25,000 บาท โต๊ะนั่ง มี ที่เก็บของ3ตัวนี้ 6,500 ครับอยู่ที่ราคา 6,500 กางเกงตัวละ50 บาทมาเลือกเอาได้เลยนะครับ กระเป๋าถูกๆนะครับ 80 บาท กระเป๋าลากนักเรียน กระเป๋าเดินทาง 40 บาท 50 บาท มาเลือกเอาเลยนะครับ 50 บาท หน้าหนาวกันแล้วนะครับ มาเลือกซื้อผ้าไหมพรม จากญี่ปุ่นนะครับ ราคาตามป้าย 40 บาทฮะ40 30 บาทมาเลยครับ ตัวนี้ 4,000 ครับ เป็นจักรยานไฟฟ้า สภาพดีเลยนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า มีตัวชาร์จให้เรียบร้อย อุปกรณ์ช่าง ปั๊มแรงดันสูง เครื่องตัด อันนี้มี จัดเป็นระเบียบ ตลับเมตร ลวด พวกไม้ดัดตะโกอะไรเอาไปใช้ได้ 20 บาทนะครับ850 บาท ตัวตัดไม้ ลองเช็คไฟดูอีกทีนึงครับว่า 220 โวลต์หรือเปล่านะครับ เพราะญี่ปุ่นใช้ไฟ 110 โวลต์ โซนแคมปิ้งครับ มีตั้งแต่กระติกน้ำ ถุงนอนนะครับ เต็นท์ ต่างๆนะครับ มาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับ มีทาร์ป คุณภาพดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงถุงนอน สำหรับหนึ่งท่าน อันนี้ 200 บาทนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ เต็นท์ คูลเลอร์น้ำ มาโซนของ เก่าเก็บนะครับ ของพวกนี้ยังไม่ได้ใช้ จาน หม้อ กาน้ำนะครับอันนี้200กว่าบาท พวกนี้ของใหม่นะครับ แก้ว ใส่ผลไม้ปั่น แก้วนี้9ใบ120 บาท ใหม่ๆเลยนะครับ ชุดนี้250 บาทครับ กาแฟ ชุดนี้280 บาท อันนี้150 บาทครับ ได้ทั้งเซ็ตเลยนะครับไม้เอี่ยม โหใหญ่มากครับอันนี้180 บาท หนักด้วยนะเป็นเซรามิก ไซส์ใหญ่มาก เต็มมือ เซรามิกแก้วจาน รองกาแฟต่างๆ ใส่ของหวานนะครับมาดูใบละ10 บาทเริ่มต้นนะฮะ เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกาสำหรับดริปกาแฟ ถ้าเจอนะครับถ้าโชคดีเจอ เดี๋ยวลองไปหา กันดูครับในโซนกาน้ำกระทะ หม้อเหล็กหล่อ หม้อสเต็กต่างๆหม้อสตูหม้อแรงดัน หม้อนึ่งนะครับ ตุ๋น มีหมดนะครับ บางชุดก็ใช้แล้วนะครับบางชุดก็ ยังใหม่อยู่เลยนะครับอันนี้อะไรเอ่ยกา50 บาท กองชานะฮะ สามารถใส่ชาได้ กองชาเดี๋ยวเราจะเอา <laughs> รอบนี้หม้อเยอะมากครับ ใหม่ๆนี่มาเยอะมาก ตัวกรองใหม่ อันนี้80 บาท โอ้ อันนี้850
จะให้สับอลาดินออกมาเหรอ โอ้ตัวนี้น่ารัก
แม่บ้านนะแม่บ้านเราได้40 บาทครับเสื้อโค้ทนะฮะ เสื้อโค้ทนี้น่าจะ180โห80 บาทเขาไปใส่กัน
ไอ้บนภู
บนภูนะหน้าหนาวภูกระดึงนี้6 องศา เดือน ธันวานี้ ถึง1 องศานะฮะ
ไปบอก
พี่จอร์จฮะ
เขาจะไปวิ่งกัน
ใช่ครับ ชำระได้แบบทั้งสแกนเลนสดนะครับ สะดวกสบาย โปรโมชั่นนะครับซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทขึ้นไปลด 10% นะฮะ 3,000 ขึ้นไปลด 15 10,000 บาทขึ้นไป ลด 20% นะครับ สินค้าของโตเกียวพลาซ่า สาขาถนนมะลิวัลย์ขอนแก่น ที่ใส่เครื่องปรุงฮะ <laughs> พวกซอสพวกอะไรเนี่ยมาใช้ตรงนี้ได้พริกไทย เซรามิกนะครับราคาป้าย10 บาทนะฮะ แล้วเจอโปรโมชั่นเซรามิกลด 50% ก็จะเหลือ5 บาทนะครับ ถ้า30 บาท ก็จะเหลือ15 บาทนะครับ โอเคไหมครับดูนะฮะ สวยๆมาดูสวย
จานก็เหลือมันจะ25 บาทเองอะ
25 บาทจาก50 บาทก็25 บาทนะครับ5 บาทก็มี5 บาท <laughs> โละสต็อกครับ เหลือ 50% จากราคาป้าย ส่วนใหญ่ก็เฉลี่ย10 บาทนะฮะ ก็จะเหลือ5 บาทครับเพื่อนๆช่วงนี้ รีบมาครับโตเกียวพลาซ่าสาขาขอนแก่นถนนมะลิวัลย์ อันนี้เป็น ราคา20 บาทเหลือ10 บาท ช่วยน้ำจิ้มมาไปเลยครับเพื่อนๆ5 บาทเอง อันนี้80 บาทเหลือ40 บาท ลดกันเยอะนะ 50% เลยนะรีบมานะ มาเจอแก้วครับลด 50% จากราคาป้ายอีกละ10 บาทก็เหลือ5 บาท แก้วใสจานใส เขาบอกแก้วยุดใส เหลือ5 บาทครับ10 บาทเหลือ5 บาท เบามา 30 บาท เหลือ 15 บาท ช่วงนี้แก้วเซรามิก แก้วใส จานใสนะครับ จานเซรามิก ลดราคากันจากป้าย 50 บาท โหเยอะมากครับ ราคา จากป้าย 10 บาทเหลือ 5 บาทเนี่ยเยอะมาก เอารีบมานะครับ รีบมา เสาร์อาทิตย์นี้มีสอบกพนะครับ คุณแม่หรือผู้ปกครองที่มารอลูกๆสอบ ก็มาแวะ ที่โตเกียวพลาซ่ากันได้นะครับ โอ้ ชุดนี้ 250 มันคืออะไรเอ่ย 80 บาท
แก้ว กาแฟ ใช่ไหมเป็นเซรามิก อุ้ยเก๋ดีเนาะ หอมอันนี้แบบ
80 บาทเหลือ 40 บาท
เซเว่น
ฝากไว้ครับ สำหรับโตเกียวพลาซ่า ฝากไว้นะครับ ชอบคลิปของเราอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ